วันนี้เรามาปัดปัดไปไปซ้ายทีขวาทีกับ ไก่แจ้ เอาละครับเริ่มต้นเราก็ร่างเห็นนะครับว่าเราร่างเป็นรูปทรงที่ตัวก็จะเป็นรูปทรงกลมวงรีแล้วก็หัวกลมๆเสร็จแล้วก็ลากคอลงมาใส่หงอนสีแดงๆเสร็จแล้วเราก็ ดูขนที่คอเสร็จแล้วเราก็มาดูปีกนะครับปีกจะติดเตี้ยเรียดดินเลยต่อไป จุดเสน่ห์ที่สวยมากๆของไก่แจ้ก็คือ พวงของหางนะครับพวงของหางนี่เลยครับหางจากข้างบนชี้โดเดขึ้นไปหนึ่งเส้นเสร็จแล้วก็เป็นพวงระยาอยู่ข้างหลังอีกหนึ่งพวงต่อจากนั้นจะไปรอช้าอะไรล่ะครับ เริ่มลงสีสิครับโดยเฉพาะตรงหงอนสีแดงๆเราก็ใส่สีส้มไปก่อน ใส่สีส้มไปก่อนเดี๋ยวเราค่อยตบด้วยสีแดงเข้มๆอีกทีหนึ่งตอนนี้เราก็ใส่ สีส้มไปทุกจุดไม่ว่าจะเห็นตรงไหนเราก็ใส่ไปก่อนใส่เบาๆบางๆอย่าเพิ่งไปกดน้ำหนักมากนะครับเสร็จแล้วเราก็ใส่ด้วยเหลืองส้ม ซอฟเข้าไปเหลืองส้มซอฟเข้าไปเสร็จต่อจากนั้นเราก็ใส่สีแดงเข้มๆเน้นน้ำหนักให้มัน สดสวยขึ้นมาอีกแล้วก็มีมิติด้วยเมื่อเราเพิ่มน้ำหนักเข้าไป ก็ใส่ไปทุกๆจุดนะครับ จะเห็นว่า สีที่เห็นส้มๆแดงๆจะมีอยู่ไม่กี่จุด ต่อจากนั้นก็เอาสีน้ำตาลมาปาด ซ้ำเข้าไปนิดๆในส่วนที่เป็น น้ำหนักเข้มนะครับ เอาละต่อไปก็ใช้สีออกฟ้าเข้มๆฟ้าเข้มๆฟ้าอมเขียวนะครับปาดลงไปก่อนยังไม่ทั่วนะครับปาดยังไม่ทั่วปาดเฉพาะบางจุดเท่านั้นเองโอ้โหสีสันเริ่มสดสวยขึ้นมานิดหนึ่งแล้วตอนนี้ สีน้ำเงินเข้มสีน้ำเงินเข้มซ้อนเข้าไปน้ำหนักก็เริ่มจะมีมิติขึ้นมาแล้วตรงหางนะครับตรงใต้คอล่างด้วย จุดดวงตาสักหน่อยหนึ่งเอาละครับนี่สีที่น้ำหนักมากที่สุดสีดำสีดำอัดลงไปเลยสีดำอัดลงไปเลยนี่สีนี้แหละครับที่ทำให้รู้สึกว่ามันสวยแต่ก็ต้องระมัดระวังนะครับไม่มั่นใจอย่าเพิ่งไปลงนะครับเราต้องมั่นใจจริงๆปาดไป แต่ละครั้งแต่ละคราวต้องมีความหมายไม่ปาดมั่วนะครับดูจังหวะให้มันดี เอาละครับตอนนี้ ใกล้จะเสร็จ เอ้า นี่ใส่ขาข้างหน้า 3 นิ้วข้างหลัง 1 นิ้ว เน้นน้ำหนัก ตรงหงอนตรงหัวเสียหน่อยหนึ่งโอเค ในที่สุดไก่แจ้ของเราก็สวยสดงดงามตระการตา ถ้านึกสนุกแล้วก็ลองขยับกันเล่นนะครับ สีชอล์กน้ำมันหรือออยล์พาสเทล